สาวๆ สมัยนี้นิยมไปสักคิ้วเพื่อความสวยงาม ล่าสุดมีนวัตกรรมใหม่เกิดขึ้น คือการสักคิ้วสามมิติที่มีลายเส้นเสมือนธรรมชาติ แต่ที่เด็ดไปกว่านั้นคือการสักคิ้วเพื่อเสริมดวง เพื่อทำให้ชีวิตดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ วันนี้คิ้วของคุณเป็นแบบไหน คิ้วยักษ์ คิ้วมนุษย์ หรือว่าคิ้วเทวดา คุยกับภาสวิทย์สุริยะ
ครับคุณผู้ชมครับเชิญมาคุยเช้านี้ผมว่าจะถอดแว่นคุยครับจะได้เห็นคิ้วกันชัดๆนะครับวันนี้เราคุยกับหมอดูคิ้วอาจารย์ภาสวิทย์สุริยะอาจารย์ภาสวิทย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ว่าจะถอดแว่นคุยเลยจะได้เห็นคิ้วกันชัดๆวันนี้แต่ละคนเนี่ย
นะคะ
ครับผม
เตรียมความพร้อมกันนะครับว่าดูคิ้วของตัวเองว่ามีลักษณะแบบไหนเราจะไล่เรียงไปว่าคิ้วเนี่ยมันมีประเภทไหนอย่างไรกันบ้าง
อืม
ครับผม
ครับผมอาจารย์คิ้วมี3แบบใช่ไหมครับ
ครับสามแบบครับ
เริ่มจากคิ้วมนุษย์ก่อนเป็นอย่างไรครับอาจารย์
คิ้วมนุษย์ ก็จะมีปีเถาะ
เอาลักษณะก่อนอาจารย์
ปีมะเสง
ลักษณะรูปร่าง
ลักษณะ
ลักษณะก่อน
คิ้วเป็นไงนะคะอาจารย์
ก็เป็นคิ้วที่ตรงครับตรงขวางหน้าผากฮะแล้วก็เส้นที่บาง
ค่ะ
เดี๋ยวเรา
เป็นสั้นบางๆตรงๆขวาง
มีภาพประกอบ
ข้างบางๆตรงๆฮะ
หน้าผากนะคะ คือไม่โก่งเลยเป็นตรงๆ
ไม่โก่งเลยตรงฮะ
อันนี้คือคิ้วมนุษย์
คิ้วมนุษย์ฮะ
อันนี้คือคร่าวๆนะคะแล้วก็ถ้าเป็นคิ้วเทวดาลักษณะเป็นไงคะอาจารย์
คร่าวๆจะขึ้นตัววีอ่อนๆนุ่มๆเป็นธรรมชาติจะดูสวย
ครับ
แล้วเส้นขนเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อย
อ๋อ
จะพนมกันเป็นตัววีตลอดแนวฮะ
ค่ะคืออันนี้จะลักษณะเหมือนโก่งขึ้นมานิดนึงเหรอคะหรืออาจารย์
โก่งขึ้นมานิดนึงครับ
โอ้แล้วถ้าคิ้วยักษ์ล่ะคะอาจารย์
คิ้วยักษ์ก็จะขึ้นเป็นเหลี่ยมฮะแล้วเส้นบนมีเส้นกดทับแล้วขึ้นเป็นกำแพง
เป็นเหลี่ยมๆ
ครับผม
ครับเป็นเหลี่ยมแล้วหางคิ้วก็เป็นสามเหลี่ยมด้วยนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
นะคะ
เรามีภาพให้เห็นภาพนะว่า
ให้เห็นภาพชัดๆกันดีกว่า
ภาพนะครับ
แต่ลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ
เดี๋ยวเริ่มจากภาพนี้นะคะว่าคิ้วแบบนี้เป็นอย่างไรค่ะขอภาพด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะนี่ภาพอาจารย์นะอันนี้ภาพคิ้วค่ะคิ้วแบบนี้เป็นยังไงคะอาจารย์
ครับ โอเค
นี่คิ้วเป็นเทวดาฮะ
คิ้วเทวดา
ในทรงเทวดาเส้นจะสวยแล้วเรียงเป็นระเบียบครับหัวคิ้วจะหนาจะออกเจ้าชู้นิดนึงฮะ
ค่ะ อ๋อยังไงคะอาจารย์ที่ดูว่าเจ้าชู้นิดนึง
<laughs> ก็เส้นที่เรียงแล้วสวยแล้วยาวครับ
ตรงหัวคิ้วหรือหางเอ่ย
ฮะหัวคิ้วแล้วก็เรียงไปถึงหางคิ้วครับ
อ๋อ คือหัวที่เขาเป็นแบบว่าเหมือนคล้ายๆปีกระบายระบายขึ้นไปอันนั้นคือเจ้าชู้เหรอคะอาจารย์
ใช่ครับครับ ครับคิ้วนิดหน่อยครับ
อ๋อนิดหน่อย
อันนี้คิ้วเทวดาคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามีคิ้วลักษณะคล้ายๆอย่างนี้จำไว้เลยนะว่าเราในคิ้วเทวดาเราจะได้ดูกันต่อ
นะคะ อ๋อ
ครับ
ไปว่าปีนักษัตริย์อันไหนเหมาะที่สุดนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะแต่ถ้ามีแบบว่าระบายนิดนึงอย่างที่อาจารย์บอกจะดูเจ้าชู้ไปที่ภาพต่อไปกันเลยนะคะจากคิ้วเทวดาแล้วแบบนี้ค่ะอาจารย์คิ้วอะไรคะเนี่ย
อย่างนี้คิ้วมนุษย์ครับ
คิ้วมนุษย์อ๋อมันตรงๆใช่ไหมคะ
มันตรงแล้วเส้นขนหางแล้วก็บางฮะ
อ๋อ
ก็จะแบบไม่ค่อยมีโค้งไม่ค่อยมี
แล้วก็ความที่เส้นตรงหัวคิ้วก็จะน้อยเส้นยาวก็ไม่ค่อยมี
ช่วงเว้า
ค่ะ
จะมีนิดนึงแล้วก็หายไป
อันนี้คือคิ้วมนุษย์ถ้าเราดูก็ดูไม่ออกนะนพจักรคิ้วขมวดอย่างเดียวแบบนี้นะคะเอาไปที่ภาพต่อไปเลยนะคะเป็นคิ้วอะไรเอ่ยนี่ค่ะ
ฮะคิ้วมนุษย์ ครับ ครับ อย่างนี้ก็อยู่ประเภทยักษ์ครับ
อ๋อเป็นยักษ์
ครับมันจะ
คิ้วยักษ์
ยังไงคะอาจารย์
เป็นขึ้นสามเหลี่ยมฮะ
อ๋อ
แข็งตลอดแนวแล้วก็ดูว่าไม่พ้นหางตา
ทรงคล้ายๆพีระมิดนิดๆอะไรแบบนี้นะคะอันนี้คือคิ้ว
ใช่ครับ ฮะ
อืม
ยักษ์
คิ้วยักษ์ฮะแล้วก็คิ้วยักษ์ลักษณะนี้จะไม่เจ้าชู้ฮะ
อืม
ค่ะ
อืมอืมอืม
อ๋อแบบยักษ์นี่คือไม่เจ้าชู้อย่าคิดว่ายักษ์เจ้าชู้
ครับ ยักษ์ไม่เจ้าชู้มันมียักษ์เจ้าชู้ก็จะมีขนคิ้วขึ้นเยอะๆก็จะเจ้าชู้
ค่ะ อ๋อพวกบรรดาที่หัวคิ้วแบบระบายทั้งหลายเนี่ยคือจะ
ใช่ฮะ ครับ
อืม
เจ้าชู้
ครับ
อันนี้คุณผู้ชมได้เห็นไปแล้ว3แบบยักษ์มนุษย์แล้วก็เทวดาจำไว้ว่าของเราเนี่ยเป็นแบบไหน
นะคะ
ครับ
เอาเริ่มต้นเราไปคุยในแต่ละปีนักษัตรเราจัดเป็นกลุ่มเอาไว้นะครับเห็นบอกว่ากลุ่มแรกเนี่ยกลุ่มปีชวดปีมะโรงปีมะเมียปีมะแม่เนี่ยจะเหมาะกับคิ้วเทวดา
ครับผม คิ้วเทวดาครับ
เพราะว่าเกิดช่วงที่เหมาะสมกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ปีนักษัตรพรหม
พรหมชาติอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ปีพรหมชาติ
ชาติพรหม
ค่ะ
ปีพรหมชาติเทวดา
ชาติปี12 นักษัตรที่เป็นเทวดา
เพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีชวดมะโรงมะเมียมะแม่นะครับตั้งใจฟัง
ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้
ครับ
ว่าคิ้วเทวดาเนี่ยจะเหมาะสมยังไงบ้างนะครับ
ครับผม คิ้วเทวดาถ้าเกิดว่าตัวเองเป็นเทวดาแล้วได้คิ้วเทวดาการงานก็เจริญรุ่งเรืองทำอะไรไม่ติดขัด
ค่ะ อืม
มีความสะดวกสบายถ้าเป็นด้านบันเทิงก็จะขึ้นเร็วแล้ว
อืม
ค่ะ
ลงยาก
อ๋อ
ขึ้นได้สูง
คือพวกชวดมาโรงมาเมียมาแม่พวกนี้คือมีพรหมชาติเป็นเทวดา
ครับ
ถ้ายิ่งเขาเกิดมาแล้วมีคิ้วเป็นเทวดาด้วย
ครับ
ยิ่งเฮงเลย
ยิ่งเฮงเสริมดวงก็เรียกว่าเงินทองหาง่ายอยู่สบายก็มีเงินมามีแฟนรวยลักษณะนี้เป็น้ลูกคนรวย
ค่ะ ค่ะ โอ มีวาสนาอะไรแบบนี้
วาสนาดีถ้าเป็นคิ้วอย่างนี้แต่เด็กก็ได้บางครั้งได้รวยแต่เด็กเลยครับ
เกิดมาแบบบนกองเงินกองทองอะไรแบบนี้เลย
<laughs> ใช่ครับเพราะถูกพรหมชาติที่เหนือกว่าคนอื่น
นะคะชวดมาโรงมาเมียมาแม่ย้ำอีกครั้งนะคะคุณ
อืม
ครับ
ผู้ชมพวกนี้เป็นพรหมชาติเทวดาถ้าคิ้วเทวดาด้วยยิ่งเฮงแต่ว่าการที่เกิดเป็นพรหมชาติเทวดาไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมีคิ้วเป็นเทวดาเสมอไปถ้าเกิดมาแล้วดัน
ใช่ครับ
อืม
มีคิ้วเป็นมนุษย์จะเป็นไงคะอาจารย์
ก็ มีบารมีน้อยลง ควรที่จะเป็นลูกคนรวยกับเป็นลูกคนชั้นกลาง
อ๋อ
บางครั้งตอนแรกๆอาจจะรวยแล้วตอนบั้นท้ายจนครับ
อ
ค่ะโอ้มีพลิกผันชีวิตได้
ื ม
ฝันชีวิตเพราะว่าความเป็นมนุษย์อยู่ในตัวที่ร่างเทวดา
ด้วยเหรอคะ คือมันจะส่งผลต่อพฤติกรรมนิสัยเขาด้วยอย่างนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์
ก็ทำอะไรก็ไม่ค่อยมีอำนาจครับมีวาสนาแต่อำนาจน้อย
อ๋อ โอ้แต่คิ้วนี่มันบ่งบอกอำนาจได้นะมันจะรู้สึก
ครับ เพราะ
อืม
ได้
ว่าตัวเองเป็นพรหมชาติเทวดาแล้วแต่
ค่ะ
อืม
ได้คิ้วเป็นมนุษย์มา
อืม
ถ้ามีเงินคนยืมเงินก็ไม่คืน
ค่ะโอ้แล้วก็จะก่อให้เกิดความยากจนขึ้นมาในภายหลัง
ครับ ใช่ทำธุรกิจใหญ่ๆก็ไม่ค่อยสำเร็จครับ
ค่ะอันนี้ตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสำรวจคร่าวๆแบบที่อาจารย์บอกไปนะคะว่ารูปร่างคิ้วของเราเป็นอย่างไรถ้าตรงๆเป็นมนุษย์อันนี้ดูจากคิ้วก่อนนะดูจาก
อืมอ้าว
ดูจากคิ้วครับ
คิ้วเท่านั้นถ้าตรงๆเป็นมนุษย์ถ้าเป็นรูปคล้ายๆพีระมิดสามเหลี่ยมเป็นคิ้วยักษ์แล้วก็ถ้าเป็นเทวดานี่คือยังไงนะคะอาจารย์
ครับ เทวดาก็จะขึ้น ตัววีนิดๆเป็นรูปทรงสวยตัววีนิดๆ
ขึ้นตัววีนิดๆที่หัวคิ้ว แบบนี้
ใช่ตัววี
อืม
นะคะ
นิดๆ
ระหว่างนี้คุณผู้ชมสำรวจไปได้เลย
อืม นอกจากคุณผู้ชมเนี่ยต้องบอกว่าช่วงที่พูดถึงกลุ่มแรกปีชวดเนี่ยผมตั้งใจฟังมากเลย
ค่ะ เพราะ
เพราะผมเกิดปีชวด
อ๋อเกิดปีชวดโอ้ให้วิเคราะห์คุณนพจักรเลย
อย่าง
อย่าง
นี่คิ้วอะไรคะ
คิ้วของผมนี่เป็นยังไง
นี้ก็คือถูกพรหมชาตินะเป็นคิ้วที่เป็นเทวดา
อ๋อนี่เป็นคิ้วเทวดาครับ
คิ้วเทวดาถูกพรหมชาติอย่างนี้การงานก็จะเดินรุ่งเรืองฮะ
ค่ะ
อืมอืมอืมเห็น
เพราะเกิดพรหมชาติเทวดาแล้วก็เป็นคิ้วเทวดาด้วยโอ้เฮงเลย
ก็ทำอะไรก็สำเร็จนะ ใช่ถูกโฉลกฮะ
แต่เคยมีคนทักผมนะบอกว่า
ถูกพรหมชาติ
ค่ะ
คิ้วของผมเนี่ยคือนอกจากมีส่วนของเทวดาแล้วก็มีส่วนของมนุษย์อยู่ด้วย
ใช่ฮะตรงหางคิ้วครับ
คือเหมือนเป็นสองในหนึ่ง
เป็น2 ใน 1คือบางครั้งการงาน 15วันแรกดีฮะพอ15วันมันด้อยลง
อ๋อคือขึ้นมาเนี่ยเป็นเทวดา
อ๋อ
ครับ
ดี 15วันแรก
ฮะ
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากนั้นก็เริ่มด้อยลงเพราะว่าเป็นมี
ครับ ด้อยลงฮะ
อืม
ส่วนของคิ้วมนุษย์อยู่
มันเข้าไปถึงเกณฑ์ของคิ้วมนุษย์ครับ
ค่ะ
อืมครับผม
อ๋อมีแบบคิ้วผสมผสานกันได้ด้วย
ผสมครับ
ค่ะทีนี้เรารู้ไปแล้วว่าพวกชวดมะโรงมาเมียมาแมซึ่งพรหมชาติเป็นเทวดาแต่ว่าคิ้วเป็นมนุษย์จะมีชีวิตแบบไหนแล้วถ้าคิ้วเขาเกิดเป็นยักษ์อะคะอาจารย์จะเป็นยังไง
ครับ ครับ ถ้าเป็นยักษ์ก็พรหมชาติถ้าเป็นยักษ์ด้วย
ค่ะเอาขออภัยถ้าสมมติว่าเป็นชวดมะโรงมาเมียมาแมซึ่งพรหมชาติเป็นเทวดาอยู่แล้ว
อ๋อถ้าก็มีอำนาจ
ค่ะ
มีบารมี
ค่ะถ้าคิ้วเป็นยักษ์เนี่ยเหรอคะ
ไม่กลัวคน ไม่กลัวใคร
อื
อืม
ทำธุรกิจสีเทาก็จะดีลักษณะอย่าง
ม
สีเทาด้วย
นี้
อ๋อคือบางคนเนี่ยเกิดมาพรหมชาติแบบนี้คิ้วเป็น
ค่ะ
ครับ
แบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะแย่ไปเลยก็อาจจะเลือกอาชีพเลือกทางเดินชีวิตที่เหมาะกับแบบนั้น
ไม่แย่ฮะ ใช่ฮะ ไม่แย่ฮะเพราะว่าเรามีสองอย่างมีทั้งบารมีที่เป็นเทวดา
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วมีบารมีที่เป็นยักษ์
ครับ
อืม
เข้ากับเสริมสองอย่างเข้าด้วยกันถ้าเป็นตำรวจก็เป็นระดับสารวัตรเป็นระดับนายพล
อ๋อ อ่า
อืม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 
ดังนั้นพวกเทวดาทั้งหลายชวดมะโรงมาเมียมาแม่ถ้าคิ้วคุณเป็นเทวดาด้วยเฮงกับเฮงแต่ถ้าคิ้วเป็นมนุษย์อาจจะลำบากนิดนึงแต่ถ้าคิ้วเป็น
ครับ ครับ
อืม
ยักษ์จะเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจสีเทา
ครับ
เหมาะกับเรื่องที่ดุ
นะอะไรประมาณนั้น
ดุดันดุเดือดหน่อย
ครับ
นะคะ
อันนั้นจบไป
ขอโทษ
เออ
กลุ่มแรกกลุ่มที่ 2มาฟังกันนะครับสำหรับคนที่เกิดปีนักษัตรปีเถาะปีมะเสงปีฉลูแล้วก็ปีกุล
ค่ะ พวกนี้พรหมชาติเป็นอะไรคะอาจารย์
พรหมชาติเป็นมนุษย์ครับ
มนุษย์เถาะมะเสงฉลูกุลเป็นมนุษย์นะคะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคิ้วเป็นมนุษย์ก็เหมาะสมที่สุด
ก็ คิ้วเป็นมนุษย์เหมาะสมไหมเหมาะสมฮะแต่บารมีก็น้อยทำอะไรก็ไม่ค่อยสำเร็จ
อืม
โอ
อยู่ชั้น้ล่างๆกลาง
อืม อืม
ค่ะ
ๆยังเป็นเจ้านายคนก็ไม่ค่อยได้
ครับ
อืมอืมอืม
แต่เป็นคนใจบุญชอบทำบุญ
ค่ะ
ฮะ
คือไม่ดีแต่ไม่ถึงกับแย่ใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ไม่แย่ฮะ ถ้าเกิดว่าเลี้ยงสวย มันก็เป็นมนุษย์รูปงาม
อ๋อพอถูถ่ายได้
ก็มีคนดูแลเหมือนกันครับ
ค่ะ
แต่ดูแลแบบสบายๆไม่
อืม
ค่ะ
กระตือรือร้นไม่โลดโผน
ค่ะ
นะ
แล้วพวกมนุษย์พรหมชาติมนุษย์เถาะมะเสงฉลูกุลทั้งหลายนี้ถ้าเกิดคิ้วเป็นเทวดาชีวิตเป็นไงคะ
อืม
อ๋อ <laughs> ถ้าคิ้วเทวดานี่บารมีก็จะเกิด
อาจารย์ โอ้ค่ะ
เพราะว่าพ้นจากมนุษย์เป็นเทวดา
ค่ะ
อืมอืม
คิ้วได้เทวดามาก็ทำอะไรก็ดีทำอะไรก็สำเร็จเป็นดาราก็ดังครับ
โอ้เหมือนมีโชคช่วยอะไรแบบนี้เหรอคะ
ครับมีโชคช่วยครับ
แล้วถ้าเกิดคิ้วเป็นยักษ์ล่ะคะอาจารย์
ถ้าคิ้วเป็นยักษ์ ก็ทำลายตัวเองฮะหลงตัวเองครับไม่ดีครับเพราะ
อ้าว
อืม
ยักษ์ส่วนมากจะหลงมนุษย์
ค่ะ
เท่ากับเป็นยักษ์ก็หลงตัวเอง
อ๋อเป็นพวกหลงตัวเอง
ทำอะไรก็ไม่ค่อยเชื่อฮะบอก
อืม
ค่ะ
ก็ไม่เชื่อก็จะงอแง ตอนแรกเชื่อ
อืม
อืมอืม
รับหลังก็ ไม่ทำตาม
เพราะว่ารู้สึกว่าตัวฉันเยี่ยมที่สุดเจ๋งที่สุดนะคะ
ใช่ <laughs> หลงตัวเองว่าเป็นยักษ์ไงครับ <laughs> เพราะไม่ใช่ตัวเองเป็นมนุษย์ครับ
อันนี้คือพวก ที่อาจารย์บอกพรหมชาติมนุษย์นะคะ
อืม
<laughs> ครับผม
ใครที่เกิดปีเถาะมะเสงฉลูกุลแต่ถ้าเกิดว่าคิ้วคุณเนี่ยรูปร่างคล้ายๆสามเหลี่ยม
ครับผม
จงรู้ไว้เลยว่าเป็นพวกหลงตัวเองอะไร
อ
ครับ
แบบนี้
ื
<laughs> เป็น
ม
นะคะ
ยักษ์ครับเป็นยักษ์แล้วทำอะไรก็
เป็นยักษ์นะคะ มาที่กลุ่มต่อไปบ้างนะคะกลุ่มต่อไปเหลือวอกขานจรกาดุดุทั้งนั้นนะคะลิงเสือ
ครับผม
สุนัขแล้วก็ไก่พวกนี้เป็นอะไรคะอาจารย์
พวกนี้เป็นยักษ์ครับ
โอ้โหสมเลย
ยักษ์ก็คือผีเสื้อ
ครับ
ผีเสื้อก็คือยักษ์ครับ
ค่ะ
ครับผมพรหมชาตินี้เหมาะกับคิ้วแบบไหนครับ
ค่ะ พวกนี้เนี่ย
ถ้าเกิดเป็นคิ้วเทวดาก็ดีครับใจบุญฮะเป็นยักษ์ใจบุญชอบทำบุญรวยครับมีอำนาจวาสนา
ค่ะ ค่ะ อาจารย์มองจ้องแบบนี้อาจารย์กำลังพูดถึงใครหรือเปล่าคะเพราะว่าอยู่ในนักษัตริย์ขอโทษค่ะอยู่ในนักษัตริย์ของจอนะคะก็คือจริงๆลูกน้ำมาเป็นยักษ์
ครับ
แล้วคิ้วลูกน้ำเป็นแบบไหนคะอาจารย์
เทวดาครับ
อุ้ยคิ้วเป็นเทวดาเหรอคะอะไรยังไงคะอาจารย์
ก็จะมีบารมีมีอำนาจวาสนา
ค่ะ
การงานก็จะเดินรุ่งเรือง
โอ้ยสาธุค่ะอาจารย์แล้วถ้าเกิดว่าคิ้วเป็นยักษ์เหมือนกับ พรหมชาติที่เกิด
ก็เป็นคนที่แรงฮะ
โอ้แรง
ด้านบันเทิงก็จะอยู่แรงๆ
ค่ะ
จะดังในเรื่องเฉาๆ
อืม
โอ้ โอ้เป็นพวกแรงๆใช่ไหมคะ
<laughs> ก็ดังอยู่ครับดังอยู่แต่ว่ามันครั้งก็ไม่ค่อยยอมคนเข้ากับผู้ใหญ่ยาก
ค่ะ อืม ค่ะอืม
จะไม่
อืม
บอกอะไรไม่ค่อยเชื่อ
อืม
<laughs>
เอ๊ะอาจารย์ฟังดูมารวมๆเนี่ยเหมือนว่าคนที่เกิดมาคิ้วลักษณะยักษ์เนี่ยฟังดูไม่ค่อยดีนะอันนี้เท่าที่ผมเข้าใจ
ครับผม เขาดีกับตัวเขาเองนะครับ
อื
อื
ตัวเขา
ม
ม
เองเขาดีฮะเขาไม่มีอะไรทำให้เขาได้
ค่ะ โอ้
เขามีอำนาจมีบารมีเขา
อืม
มีความรู้สึกที่ดีกับตัวเขา
ค่ะ
อืมคือว่าอาจจะ
แต่คนรอบข้างจะลำบากนิดนึง
ก็ต้องเลือกอาชีพที่เหมาะสม
ใช่อาชีพที่เหมาะสม
อืม ค่ะแล้วพวกที่เกิดพรหมชาติเป็นยักษ์ก็คือพวกปีวอกปีขานจอระกาทั้งหลายถ้าเกิดว่าคิ้วเป็นมนุษย์ล่ะคะอาจารย์ชีวิตจะเป็นยังไง
อืม
ถ้าคือเป็นมนุษย์ก็ไม่ค่อยดีฮะเพราะความเป็นยักษ์มันแรงกว่ามนุษย์
อ๋อเหรอคะ อ๋
อ๋
แล้ว
อ
อ
ทำธุรกิจใหญ่ๆตอนแรกทำดีรับหลังล่มครับ
ค่ะ เท่าที่ฟังมาเหมือนกับว่าคนที่คิ้วสามเหลี่ยมเป็นยักษ์เนี่ยจะดีก็ต่อเมื่อคุณเกิดปีชวดมะโรงมะเมียมะแมซึ่งเป็นเทวดาเท่านั้น
ใช่ครับครับ
แต่ดีอย่างไรก็ตามก็จะเป็นแบบพวกรวยทางธุรกิจเทาๆหม่นๆหน่อยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อืมอืมเหมือนว่าคิ้วยักษ์เนี่ยก็จะ
แรงพวกขายของก็ต้องของใหญ่ๆขาย
ค่ะ
อืม
แก๊สขายน้ำมันเปิดผับเปิดบาร์พวกนี้ก็จะดีฮะ
อ๋ออ๋อ ค่ะ
อืมในทางกลับกันผมฟังคนที่คิ้วเทพเนี่ยฟังดูดีราบ
ครับ
อืมอืมอืม
รื่นหมดเลยนะมันมีกรณีหรือเปล่าที่ว่าเป็นคิ้วเทพแต่ว่าก็ไม่เหมาะสมกับคนเกิดปีไหนอะไรยังไงอะครับ
ถ้าเป็นคิ้วเทพแล้วส่วนมากจะดีทุกคน
ค่ะ
นอกจากขัดคือว่า
อืม
พรหมชาติเป็นเทพคิ้วเป็นยักษ์
อ
อื๋อถ้าอย่างนั้นอาจจะขัดกัน
ม อืม
อาจจะไม่ดีครับเพราะถ้าเกิดว่าตัวเป็นยักษ์คิ้วเป็นเทวดาก็จะดี
นิดนึง ค่ะ
อืมแต่ว่าถ้าคิ้ว
แต่ตัวเป็นเทวดาคิ้วเป็นยักษ์
อืมแต่ถ้าคิ้วเป็นเทพเนี่ย
ก็ ใจบุญน้อยลงครับใจบุญน้อยลง
อืมอืม ค่ะดังนั้นที่อาจารย์แนะนำก็คือทุกคนไม่ว่าจะเกิดนักษัตริย์ไหนก็ควรจะคิ้วเป็นเทวดา
อืม
ใช่ครับ
อย่างนั้นนะคะโอ้แล้วถ้าเกิดว่าเราเกิดมาคิ้วมันไม่ได้เป็นเทวดาอาจารย์มีวิธีแก้ไขได้ไหมเปลี่ยน
อืม
ก็มาปรับฮะมาปรับ
โงเ่เฮงอะไรอย่างนี้ ค่ะ
ในการเขียนหรือเพ้นหรือเขียนก็ได้
อืม
ค่ะ
ถ้าคนที่เขียนไม่เป็นก็คือการสักเป็นสามมิติ
อืม
อืมอืม
ให้เหมือนเส้นขนคิ้วจริง
ค่ะ
ฮะ
คือของอย่างนี้เปลี่ยนแปลงกันหลังจากเรากำเนิดเกิดมาแล้วได้ใช่ไหมคะ
อืม
ฮะเปลี่ยนแปลงได้ฮะ
อาจารย์ อืมอืม
อืม
เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีครับเพราะเราเปลี่ยนให้เป็นเทวดาก็คือเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี
ค่ะ อยากให้อาจารย์แบบเล่าประสบการณ์นิดนึงคนที่เคยอาจจะไม่ได้มีรูปคิ้วแบบเทวดาแล้วมา
อืม
ครับ
ทำการเปลี่ยนแปลงชีวิตก่อนหน้านี้เขาเป็นยังไงและหลังจากการสักคิ้วเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างคะ
ก็บางคนที่ทำธุรกิจขายของไม่ดีขายเสื้อผ้าไม่ดีพอทำไปก็ขายดีฮะ
ค่ะ คิ้วเขาเป็นยังไงนะคะตอนแรก
คิ้วเขาพรหมชาติเป็นเทวดาแต่คิ้วเป็นมนุษย์
อ๋ออย่างนี้ไม่ดี
อืมคือมัน
ครับ
สิเนาะคะ
ธรรมดาไป
อาชีพเขาดีฮะ
อืม
อืม
แต่มันไม่รุ่ง
ครับ
ฮะมันด้อยลงเพราะว่าการที่ความเป็นมนุษย์
อืม
เราไปเจอร้านข้างๆเขาเทวดาทั้งหมดฮะสู้เขาไม่ได้ครับ
แล้วจะสู้ได้อย่างไรนะคะเทพมาทั้งนั้นเลย
อื มอืมอืม
ค่ะ
เขาขายอยู่ติดเราก็ขายดีเราขายไม่ดีเพราะเราเป็นมนุษย์ครับ
จะสู้เทวดาได้อย่างไร
ถ้าเกิดเราไปขายใกล้คนคิ้วยักษ์เขาผ่านเขาทะเลาะเราข่มเราครับ
ค่ะ
อืม
แล้วหลังจากเขาเนี่ยปรับปรุงตัวเองให้กลายเป็นเทพด้วยคิ้วเนี่ยเป็นยังไงคะชีวิตการค้าขายของเขา
ครับ เขาปกติเขาขายได้วันละพัน 2,000เขาขายได้วันเป็นหมื่น 7-8,000เขาก็ดี
โอ้
อันนี้คือ
พอได้เงินมาเขาก็เอาไปทำบุญบางส่วนฮะเขาก็นิ่งเสริมดวงครับ
ค่ะอ๋อ ค่ะ
อันนี้คือลูกศิษย์อาจารย์ที่มาปรึกษาอาจารย์
ฮะ ลูกศิษย์ครับฮะ
อืมอืม
เกิดขึ้นจริงๆเลย
ฮะบางคนทำธุรกิจปั๊มน้ำมันฮะปั๊มตัวเองที่เป็นมนุษย์แต่เป็นมนุษย์รูปงาม
อืม
ได้คิ้วที่เป็น เทวดานิดหน่อยคือหัวคิ้วหางคิ้วก็ยังเป็นมนุษย์
ค่ะ
ทำปั๊มน้ำมันก็ขาดทุนตลอดครับทำใหญ่ๆก็ขาดทุนพอมาทำคิ้วปุ๊บเสร็จตอนเช้าน้ำมันลงฮะได้กำไรล้านฝ่าเลย
อ๋อ ค่ะ โอ้โหคือดึงส่วนที่เป็นมนุษย์ออกไปนิดนึงให้เป็น
โอ้โห
ใช่
เทวดา
ให้เป็นเทวดา
อืม
นะคะ
อาจารย์ถ้าเกิดมีคนบอกตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะมันอธิบายด้วยหลักวิทยาศาสตร์หรือว่าอธิบายด้วยสิ่งที่พอด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยยังไงเรื่องคิ้วเนี่ยนะครับอาจารย์อธิบายเขายังไงครับเรื่องนี้
อาจารย์จะดูจากพรหมชาติของเขา
อืม
อืม
ว่านี่เราเกิดปีอะไรแล้วก็แฟนเกิดปีอะไร
ค่ะ
แฟนสองคนสมพงษ์กันไหมกับคิ้ว
อ๋อต้องดูเนื้อคู่ด้วยเหรอคะอาจารย์อืมอืม
บางครั้งก็ดูนิดหน่อยครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าพรหมชาติยักษ์เหมือนกันก็โอเคเกิดแฟนมนุษย์ตัวเองเทวดาก็แฟนก็จะถ่วง
อืม
อืมคือทั้งหมดนี้เป็นตำราที่อาจารย์
อ๋อ
ฮะ
ศึกษามา
เพราะว่าดูคู่กันก็จะถ่วงกันนิดหน่อย
ค่ะ ถ้าเราเป็นยักษ์
แต่ถ้ามาปรับให้เหมือนกันก็รุ่งเลยครับทั้งคู่
อ๋อก็สามารถปรับคิ้วได้
<laughs> ใช่ครับ
นะคะนิสัยอาจจะไม่ต้องมากปรับคิ้วอย่างเดียวแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น
ปรับคิ้วอย่างเดียวครับ เรื่องจะดีขึ้นครับ
ค่ะอาจารย์ขออนุญาตถามตรงนี้แล้วมีไหมคนที่แบบว่าไปทำคิ้วให้แบบสละสลวยสวยงามเป็นเทพเทวดาแต่ปรากฏว่าไม่ทำอะไรเลยอย่างนี้ชีวิตมันจะดีได้ด้วยคิ้วอย่างเดียวไหมคะอาจารย์
บางคนไม่ต้องทำอะไรแต่แฟนหนุนแฟนครับ
ก็มีเหรอคะ
ครับมีครับบางคนทำคิ้วมาสวยๆ ไม่ได้ทำอะไรฮะแต่แฟนก็รวย
อ
ค่ะ
เพราะหนุนแฟนืเพราะคิ้วก็ได้แฟนรวยก็ทำให้
ม
อ๋อ
แฟนกิจการรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองครับ
ค่ะ
ครับแต่ถ้าเกิดทำคิ้วมาแฟนเป็นเทวดาตัวเองทำคิ้วเป็นยักษ์มาหรือทำคิ้วเป็นมนุษย์มาก็จะเลิกกับแฟนครับ
ค่ะ อู้อย่างนั้นเลย
บางคนอยู่ได้บางคนอายุ30ฝ่าชอบไปทำคิ้วแล้วผิดตำราครับแล้วทำ
ค่ะ
อืม
มาปุ๊บเลิกกับแฟนทะเลาะกับแฟนบ่อย
อืมอืมค่ะ
ต้องมานั่งแก้กัน3รอบ4รอบไม่ถูกวิธีก็แก้กันอยู่เรื่อย
อืม
ค่ะนะคะก็ต้อง
อืมอืม
นี่ก็คือ
ระวังกันนิดหนึ่ง
ผิดธรรมชาติครับ
อืมอาจารย์เคยเจอเลย
อืม
เคยเจอฮะ
พวกที่แก้อยู่เรื่อย
ค่ะ
ลูกค้าที่มาแก้ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
ๆอืม
ก็คือนอกจากคิ้วของเราแล้วเราก็ยังต้องดูคิ้วของคู่เราด้วยนะคะ
ที่สักมาแล้วครับ ครับ
อืม
สำคัญ
เราเอามาให้ดูนะครับไล่เรียงไปแต่ละปีนักษัตรแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ต้องย้ำนะครับว่า
ค่ะ
ครับผม
จะคิ้วแบบไหนก็ต้องขยันทำงาน
อืม ค่ะ
ครับผม
ต้องมีเป้าหมายในชีวิตแล้วก็เดินทางตามเส้นทางนั้นบางคนเนี่ยโอ้โหสบายใจแล้วคิ้วฉันเหมาะสมแล้วไม่ทำอะไรเลยไม่ประสบความสำเร็จแน่นอน
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ โอ้อย่างนี้ก็แบบว่าอาจจะรอต่อไป
ครับ <laughs> เพราะว่าถ้าทำมาแล้วจะขยันเองส่วนมาก
นะคะ
อืม
จะมีความรู้สึกขยันขึ้น
อาจจะแบบว่า มีผลต่อพฤติกรรมนิสัยที่เราเปลี่ยนไปด้วยนะคะแต่ถ้าใครอยากให้แบบว่ารู้สึก
ครับ ครับ
happy ขึ้นเป็นทางจิตวิทยาก็ติดต่ออาจารย์ไปแล้วกันวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะมาแบ่งปันความรู้ให้กับเราค่ะอาจารย์ภาสวิทย์สุริยะค่ะขอบพระคุณค่
ครับผมครับ ครับผมครับสวัสดีค
ครับ
ะ
รับ
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราไปดูคิวของสาวเซ็กซี่กันบ้างคุณกิฟต์ระวังภัยนะคะว่าวันนี้เนี่ยเธอมีโอกาสจะเจอภัยอะไรหรือเปล่าค่ะสักครู่เดียวค่ะ
สถานที่อย่างปั๊มน้ำมันหากคุณไม่อ่านข้อปฏิบัติ หรือปฏิบัติตามคำเตือน ภัยที่ไม่คาดฝันอาจเกิดขึ้นกับคุณได้ แต่จะทำอย่างไร ถ้าคุณอยากเติมน้ำมันอย่างปลอดภัย คุณรู้หรือไม่คะว่าสัญญาณโทรศัพท์มือถือสามารถทำให้เกิดประกายไฟได้ทำให้ไอน้ำมันลุกเป็นไฟได้ระหว่างการเติมน้ำมัน โทรศัพท์มือถือที่สว่างวาบขึ้นเมื่อเปิดทิ้งไว้ หรือว่ามีเสียงเรียกเข้าที่ดังขึ้นมา จะสามารถปล่อยพลังงานเพียงพอที่ทำให้เกิดประกายไฟสำหรับจุดไฟติด นี่เป็นสาเหตุเลยค่ะที่ทำให้ปั๊มน้ำมันทุกแห่งติดป้ายเตือน ห้ามลูกค้าใช้โทรศัพท์มือถือขณะเติมน้ำมัน แล้วเวลาที่คุณเติมน้ำมันอยู่ ก็ควรดับเครื่องยนต์นะคะ เพราะว่าขณะที่เราเติมน้ำมันเนี่ยจะมีไอน้ำมันระเหยออกมา ซึ่งอาจเกิดประกายไฟขึ้นได้ค่ะ นอกจากนี้ข้อห้ามเรื่องของการห้ามสูบบุหรี่ หรือก่อประกายไฟก็เป็นอีกข้อห้ามหนึ่งที่เราสังเกตเห็นได้จากป้ายเตือนต่างๆ ก็คิดง่ายๆนะคะคุณขาปั๊มน้ำมันเหมือนเป็นบ่อเชื้อเพลิงขนาดใหญ่ หากเกิดประกายไฟขึ้นมา กับสถานที่ที่มีปริมาณน้ำมันมากขนาดนี้ สิ่งไม่คาดฝันก็อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ ที่คุณพนักงานเข้ามาขอความร่วมมือเราหรือบอกข้อปฏิบัติให้คุณเนี่ยทำตาม ก็เพื่อความปลอดภัยนะคะ จะปล่อยให้เป็นแค่หน้าที่ของพนักงานอย่างเดียวเนี่ยก็คงไม่ได้ ตัวเราเองที่เป็นผู้ใช้บริการก็ต้องปฏิบัติตามค่ะ ก็เลยต้องบอกคุณสาวๆเลยนะคะ ว่าขอเถอะค่ะขอเลยค่ะ ว่าเวลาที่คุณไปเติมน้ำมัน ช่วยดับเครื่องยนต์ทุกครั้ง เตือนเพื่อนเตือนตัวเองไม่ให้สูบบุหรี่ โทรศัพท์มือถือก็หยุดแชทหยุดแชร์หยุดคุยหยุดโทรทิ้งเครื่องไว้ในรถปิดเสียงโลดค่ะ ไม่ต้องติดต่อสื่อสารสัก 5 นาที เพื่อความปลอดภัยดีกว่านะคะคุณ แล้วจะดีมาก ถ้าคุณออกมายืนรอนอกรถของคุณระหว่างการเติมน้ำมัน รอให้เติมน้ำมันเสร็จก่อน แล้วค่อยกลับเข้าไปที่รถนะคะ คุณเธอขอบอกค่ะ เติมน้ำมันดับเครื่องยนต์งดใช้โทรศัพท์มือถือไม่สูบบุหรี่ออกมายืนนอกรถ ระวังภัยไว้นะ คุณเธอทั้งหลาย
เนี่ยเราเพิ่งรู้จากอาจารย์ภาสวิทย์นะว่าทำไมคุณกิฟถึงมีภัยเข้าหาตัวตลอด
อืม คิ้วเธอเทวดา
คิ้วเธอเทวดาอาจารย์บอกว่าเธอดูมีเสน่ห์มากด้วยเห็นไหม
<laughs> อืม
ชายหนุ่มเนี่ยเสนอภัยมาให้เธอทุกอาทิตย์เลย
ภัยรอบตัวเข้ามาหาตลอดเวลา
นะคะ ถูกต้องเซ็กซี่มากนะคะ
ครับผม
ซึ่งวันนี้นะคะนอกจากเรื่องของคิ้วนะหลายคนให้ความสนใจมากนะคะระหว่างนี้คุณผู้ชมก็แอบมองกระจกก็ได้ว่าคิ้วเราเป็นรูปแบบไหนแล้วเราเกิดนักษัตรอะไรนะคะถ้าใครสนใจเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามจากอาจารย์ได้แต่ว่าวันนี้เรามีคำคมปิดท้ายรายการได้มาจากโปรดิวเซอร์ของเรานั่นเองนะคะหลายคนรู้สึกเอ๊ะวันไหนเรารู้สึกแบบเคืองๆหม่นๆผู้คนเข้าหน้าไม่ติดมันเป็นเพราะคิ้วหรือเปล่าบางทีอาจจะมองต่ำลงมานิดนึงนะคะว่ามันอาจจะเป็นเพราะปากของเรานะคะดังนั้นคำคมวันนี้เขาบอกว่าถ้ารู้ตัวว่าเป็นคนปากเสียพูดให้น้อยคิดให้เยอะค่ะแล้ววันนั้นเนี่ยจะกลายเป็นวันดีๆของคุณลองทำดูนะคะ
ครับ ครับ อืม คิดให้เยอะฟังให้เยอะวันนี้ผมนพจักรและคุณปาจรีลาคุณผู้ชมก่อนสวัสดีครับ
ถูกต้องค่ะ สวัสดีค่ะ
เช้าข่าวดี